ประชาชนและนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศนะคะเข้าร่วมการแข่งขันวิ่งแควน้อยบำรุงแดนมาราธอน สองพันสิบหก ที่จังหวัดพิษณุโลกอย่างเนืองแน่นนะคะท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามบริเวณสันเขื่อนค่ะ ที่บริเวณสันเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนตำบลคันโช้งอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนายชูชาติกีฬาแปงผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานเปิดการแข่งขันวิ่งแควน้อยบำรุงแดนมาราธอน สองพันสิบหกโดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศเข้าร่วมการแข่งขันอย่างคึกคักท่ามกลางบรรยากาศที่งดงามบริเวณสันเขื่อนที่แวดล้อมไปด้วยทิวเขาที่อุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ซึ่งจังหวัดพิษณุโลกได้มีการจัดแข่งขันมาอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายให้สุขภาพแข็งแรงตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนซึ่งเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลคันโช้งอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายโดยเขื่อนแควน้อยแห่งนี้เป็นเขื่อนที่สำคัญอีกเขื่อนหนึ่งในการบริหารจัดการลุ่มน้ำภาคเหนือตอนล่างซึ่งมีทัศนียภาพที่สวยงามเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวพักผ่อนและทัศนศึกษาที่สำคัญเหมาะแก่การออกกำลังกายเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากสภาพอากาศดีมากพร้อมกันนี้ยังเป็นการสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อีกทางหนึ่งด้วยสำหรับการจัดแข่งขันในปีนี้แบ่งออกเป็นสี่ประเภทประกอบด้วยประเภทมาราธอนระยะทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ประเภทฮาฟมาราธอนระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร ประเภทมินิมาราธอนระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตร ประเภทเดินวิ่งเพื่อสุขภาพระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร ทั้งนี้หลังจากเปิดการแข่งขันแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกยังได้ร่วมการแข่งขันในประเภทเดินวิ่งเพื่อสุขภาพระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร พร้อมทั้งมอบรางวัลให้กับผู้ที่ เข้าแข่งขันที่ชนะเลิศในทุกประเภทอีกด้วยค่ะ ไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามในช่วงของข่าวรอบทิศกันค่ะ